เปิดหน้าล่าสุดตูนบอดี้สแลมยิ่งซูมยิ่งอึ้ง บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า อึ้งหน้าล่าสุดไม่คิดว่าจะขนาดนี้ นับว่าเป็นนักร้องชื่อดังที่ไม่มีใครไม่รู้จักอย่างตูนบอดี้สแลมหรือตูนอาทิวราคงมาลัย ตอนนี้หนุ่มตูนอายุ 44 ปีแล้ว และเป็นว่าที่คุณพ่อลูกสอง บอกเลยว่ายังหล่อเป๊ะ และหน้าสุดล่าสุดหน้าใส หน้าเด็กลงมากๆ อย่างคลิปที่ไปดินเนอร์กับภรรยาก้อยรัชวิน สาวก้อยโพสต์โมเมนต์วินาทีหนุ่มตูนกินทุเรียนครั้งแรก แต่หลายคนหลุดโฟกัสแห่ซูม และคอมเมนต์ชมว่าหน้าใส ความหน้าเด็กลงของหนุ่มตูน ทั้งบอกว่าพี่ตูนหน้าใส หน้าเด็กขึ้น ไม่ได้ดูอาหารเลย แต่พี่ตูนหน้าตาสดใส แววตามีความสุขมากๆ คุณก้อยกับลูกคือความสุขที่สุดของพี่ตูนจริงๆ ปกติพี่ตูนจะแววตากังวล จากการห่วงทีม แววตาเหนื่อยล้าจากการทำงาน นี่คงคือทุกสิ่งของพี่ตูนจริงๆ ดูแล้วมีความสุขมากจริงๆ คุณก้อยคุณตูนหน้าใสมาก เป็นต้น ขอบคุณที่มาของข่าวจาก today.line.me tini.com